ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เนยโชติกาควงอาร์มดินเนอร์หวานฉ่ำฉลองวันเกิดโต้ข่าวสามีซ้อม อยู่ๆคุณแม่คนสวยเนยโชติกาก็งานเข้าถูกโยงประเด็นข่าวลือดาราลูกสองแต่งงานกับไฮโซนามสกุลดังถูกสามีลงไม้ลงมือหนักสุดคือโดนบีบคอจนต้องเข้าโรงพยาบาลจนมีการคาดเดาไปต่างๆนานาว่าเป็นคู่รักคู่ไหนซึ่งแต่ละคู่ที่มีชื่อเอี่ยวต่างเข้ามาตอกย้ำความสัมพันธ์ให้เห็นว่าเตียงยังแข็งแรงเช่นเดียวกับแม่เนยที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่ามีคนส่งมาให้ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งเป็นชื่อเราเราก็ขำๆแล้วก็เอาไปให้สามีดูเขาก็บอกว่าคนน่าจะรู้แหละว่าไม่ใช่เราส่วนตัวเนยไม่ซีเรียสเลยเพราะไม่ใช่เราใครจะคิดยังไงก็ไม่เป็นไรเอาจริงๆนะคำหยาบสามียังไม่เคยใช้กับเนยเลยเรื่องซ้อมนี่เป็นเรื่องที่ไกลตัวมากทางสามีเขาก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะเท่านั้นยังไม่พอเนื่องในวันเกิดสามีอาร์มสาวเนยก็ควงสามีหนีลูกไปเลี้ยงฉลองดินเนอร์กันสุดหวานฉ่ำสองต่อสองอีกด้วย Happy Birthday นะคะป๊าป๊า แฮชแท็กพาสามีมาดินเนอร์วันเกิดนิดนึง แฮชแท็กแยกคุณเขากับลูกๆบ้าง แฮชแท็กกินไปเช็คกล้องดูลูกตลอดเว โอ้ยน่ารักไม่ไหวแล้ว ตอกย้ำรักหวานออกสื่อกันขนาดนี้ไม่มีข่าวเตียงหักสามีซ้อมอย่างแน่นอนใช่ไหมล่ะคะแม่เนย